จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับ ได้กำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่องาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณทุ่งศรีเมือง ลานขวัญเมือง และถนนเลียบแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานีได้เข้ารับเทียนพรรษาพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง เพื่อนำมาเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลในงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี และนำไปถวายที่วัดสุปัตตนาราม วรวิหารพระอารามหลวงต่อไป พิธีอัญเชิญเทียนพระราชทาน พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาประกอบด้วย หนึ่ง เทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน สอง ขบวนเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาม ขบวนเทียนโบราณจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สี่ ต้นเทียนพรรษาจำนวน ห้าสิบสอง ต้น ได้แก่ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ห้า ต้น ขนาดกลาง เก้า ต้น ขนาดเล็ก หก ต้น ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ สี่ ต้น ขนาดกลาง ห้า ต้น ขนาดเล็ก เจ็ด ต้น ต้นเทียนโบราณขนาดใหญ่ เจ็ด ต้น ขนาดเล็ก เก้า ต้น ขบวนรำจากอำเภอสถาบันการศึกษาโรงเรียนจำนวน สามสิบสี่ ขบวน ขบวนร่วมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดอำนาจเจริญ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ศิลปินแห่งชาติ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี และมิสอุบลราชธานีเฟสติวัล อินเตอร์เนชั่นแนล ขบวนดังกล่าวจะเคลื่อนไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยมีจุดแสดงจำนวน สี่ จุด ได้แก่หน้าลานขวัญเมือง โรงแรมยูโฮเทล ธนาคารไทยพาณิชย์ และปั๊มน้ำมันเอสโซ การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงาน และรักษาวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้มีความประทับใจได้เห็นความงดงามของต้นเทียนพรรษา ขบวนรำ ขบวนแห่ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของเมืองอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวเปิดงานและประกอบพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และภาพอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับต่อไป
ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล ขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำกล่าวรายงานของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะเห็นว่า จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี กระผมขอชื่นชมทุกภาคส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาได้อย่างยิ่งใหญ่ และมีเทียนชัยอันเป็นมิ่งมงคล คือเทียนพรรษาพระราชทาน
ขี้เกียจขี้เกียจล็อกเลย
ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน
ล็อกเลยแถวใครล็อกเลย
เป็นเทียนชัยนำขบวนต้นเทียนพรรษา
ฮะ
ขบวนรำ และขบวนอื่นๆ รวมเกือบเป็นร้อยขบวน มีจุดการแสดงถึง สี่ จุด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวประชาชน ให้สามารถชมขบวนแห่ได้อย่างทั่วถึง อันเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในโอกาสนี้ กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน รวมทั้งผู้สนับสนุนต่างๆ ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่ สวยงาม ตระการตา และขอขอบคุณนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยว และชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเปิดพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
พิธีเปิดของเราจะมีการสั่นกระดิ่งที่มีความหมายครับ
ฮีดฮอยในบุญประเพณีของชาวเมืองอุบล เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ตีกระดิ่งทองเหลือง หัตถกรรมแห่งบ้านปะอ่าว ส่งสัญญาณเบิกฤกษ์เบิกชัย เพื่อความรุ่งเรืองในธรรมะ โรดเรืองธรรมชาติ และความรุ่งเรืองของเมืองอุบลราชธานีสืบไป
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะขอเสียงปรบมือรัวๆเลยค่ะ
ครับสัญญาณแห่งการเปิดงานแห่เทียนพระพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีได้เริ่มขึ้นณบัดนี้แล้ว
พิธีอัญเชิญเทียนพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนแห่เทียนพรรษาในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ร้อยยี่สิบสองปีทวยราชไฟธรรม
งามล้ำเทียนพรรษา
งามล้ำ
สำหรับบทสำหรับบทเพลงบรรเลงที่เราฟังอยู่ในขณะนี้นะครับเพลงอุบลราชธานีสนับสนุนโดยหอการค้าอุบลราชธานีครับ
แขกผู้มีเกียรติครับขณะนี้ขบวนเทียนหลวงพระราชทานผ้าอาบน้ำฝนกำลังผ่านพวกเรานะครับ ขอทุกท่านยืนนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านยืนนะครับ เรียนเชิญทุกท่านยืน Ladies and gentlemen, now the royal candle and royal robes. Every year by the beginning of Buddhist Lent, the royal
พระราชทานนะคะแห่งเดียวของประเทศไทยนะคะคือจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ต่อพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีและพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีทุกทุกปีครับ
Ladies and gentlemen, this is the first candle procession. Imperial Cannon represents being graciously present the King Vajiralongkorn พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Is honoring have with beeswax candle made by local artisans. Has been a great honor for Ubon Ratchathani people, the city of Lotus.
ค่ะถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาสหไทยในพระบรมมหาราชวังนะคะ นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้เข้ารับพระราชทานเทียนพรรษา โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ ที่เป็นผืนเดียว
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
โอ้นอทานเอ่ย พุทธบารมีกัง จอมขวัญทุกมวลเหล่าละนา
ในการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบคุณ ท่านการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบคุณท่านพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ขอขอบคุณท่านธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่ เที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีท่านนายอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอและ
From Dej Udom District.
ค่ะจะสังเกตดูนะคะว่าภาพแกะสลักทุกภาพนะคะจะเป็นภาพพุทธประวัตินะคะซึ่งวันนี้นะคะวัดเดชอุดมวัดเมืองเดชนะคะก็จะเป็นภาพพุทธประวัติในปางอัญเชิญจุติสันตดุสิตมหาบุตรนั่นก็คือพระเวสสันดรนะคะมาจากดุสิตสวงสวรรค์นะคะมาโปรดสัตว์ให้พ้นจากราคะโทสะโมหะซึ่งประกอบไปด้วยลายไทยซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของชาวอุบลราชธานีค่ะ
และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างผู้ทันเทียนจากอำเภอเดชอุดมครับ